ตายแล้วคุณแม่
แหม เต้นซะซิบซับแตกหมด
ปาหนันว่าเอาแค่พอน่ารักน่ารักแอบเบลแอบเบลก็พอเลยนะคะคุณแม่คะ
ลูกนั้นคะไม่เห็นแล้วค่ะท่าที่คุณแม่เต้นเมื่อกี้เหนื่อย
โอ้โห
กำนันสไตล์นะคะ
ค่ะคุณแม่โอ้
เนี่ย
พอแล้วค่ะคุณแม่
น่ารักจะตายเมื่อกี้คุณแม่เต้นคนกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเขาเดินเหยียบเท้ากัน
แม่
ลูกหนันพัดร้องเพลงอะไรคะเนี่ย
ชอบคนมีตังค์
โอ๊ย ทำไมมันถึงเชยขนาดเนี้ย หนันจะไม่ร้องให้ใครฟังอย่างนี้นะคะ
ทำไมนะคะคุณแม่
มันเสียชื่อมาถึงแม่คุณหญิงนอนทิ้งน้องนอย
เข้ามาใหม่เลยนะคะคุณแม่
นี่ของ ที่คุณแม่ฟังเนี่ยมันใหม่กว่า
ใหม่กว่าอีกเหรอคะ
เราต้อง in trend
เทรน ไหนนะคะคุณแม่คะ
เทรนเนี้ยลูกเทรนอย่างเงี้ยเทรนเก่าๆแบบเนี้ยลูก
อ๋อ ค่ะคุณแม่
กระแต
แต่
เคยฟังไหมคะ
ลูกหนูไม่เคยฟังหรอกค่ะเพื่อลูกหนูเคยฟังค่ะ
ดูคุณแม่
แต่โฟทีน่ะเหรอคะ
คุณแม่
มีออกมาใหม่ด้วยเหรอ
มีย้วยด้วยต้องมีย้วยอย่างนี้ด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อต้องไปข้างๆต้องไปข้างๆอ๋อ
โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย
แม่คะรอตะคริวนะคะ
ตัวน้องเป็นสาวรุ่นลาวเอา กะทอนาเวนละพายเรือออกแอนละอาบน้ำท่าใดอาบน้ำท่าวัดเอากระจกที่ไหนส่องเยี่ยมเยี่ยมมองมองและนกขุนทองร้อง
คุณแม่ คุณแม่คะเท่าที่ลูกหนันเคยได้ยินมาเนี่ย
ใช่เหรอ
มันไม่มีกระเทาะหน้าแว่นไม่ใช่เหรอคะ
มันไม่มีหู้ด้วยนะ คะคุณแม่ค่ะ
เอามาจากไหนเนี่ยกระท้อนน้าวงน้าแว่นอะไรอ่ะ
ไม่มีนะคะคุณแม่คะ
มันเกิดไม่ทันเลยเพลงอะไรอ่ะเพลงงั้นเพลงอะไรอ่ะ
ก็เมื่อกี้คุณแม่ร้องใช่
เมื่อกี้นี้คุณแม่ร้องนี่คะ
นั่นฟังอะไรเพี้ยนละค่ะเพี้ยนละหูเพี้ยน
หรือว่าลูกหนูจะหูฝาดถ้าอย่างไรขออีกรอบค่ะคุณแม่คะ
อ่ะ
รอให้ฟังอีกรอบค่ะคุณแม่ขาเพลงใหม่เลยเนี่ยจำ
เห็นแต่ดนตรีขึ้นมาเห็นไหม
คุณแม่
ดนตรีขึ้นมาแล้วต้องมีย้วยด้วย
จำนะคะ
โอ้โห
อ๋อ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  ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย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 ขวาซ้ายขวากลาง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 
ตัวน้องเป็นสาวแล้วรุ่นละอ๋ออ๋อกะเทาะนาเว้นละพายเรืออกเอ็นละอาบน้ำท่าไหนละอาบน้ำท่าวัดเอากระจกที่ไหนส่องเลยเยี่ยมเยี่ยมมองมองอันนกคุณทองร้องฟู
คุณแม่ ยังไงก็ยังกระเทาะอยู่ดีนะคะ
จะไปกระเทาะกระทั่งอะไรกับใครนักหนาล่ะคะลูกหนูนี่คุณแม่แกะมานะคะนาน
มัน
ลูกหนูว่าลูกหนูฟังไม่ผิดนะคะคุณแม่
ช้าๆเลย ตัวน้องเป็นสาว
อ่า
รุ่นลาวอ้ออ้อ
ใช่ค่ะ
กระเทาะหน้าแว่น พายเรืออกแอน อาบน้ำท่าไหน
ค่ะ
อาบน้ำท่าวัด เอาจกที่ไหนซองแน่
นะ
เยี่ยมเยี่ยมมองมองนกคุณทองร้องฮู้มาได้ไง
โอ้
เห็นไหมคะคุณแม่คะ
สมัยไหนน่ะ